สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผม MRBUK นะครับนะ อยู่ในเกม Guardian tales นะครับ แล้วก็พร้อมแล้วนะครับที่จะลุยกันต่อนะครับ ก็อยากจะเคลียร์ เนื้อเรื่องนะครับ ให้เสร็จๆนะครับ แล้วก็อยากจะได้รู้ความลับของลอร่าด้วยนะครับ ว่าอะไรยังไงกันแน่นะครับ แล้วก็เก็บดาวนะ เพราะว่าต้องใช้ของหลายอย่างนะครับ ในการ อัปเกรดนะ ไม่ว่าจะเป็นมารีนากับวิชวักนะครับ อยากได้อาวุธหลักจังเลย อัศวินชายผู้นี้จะได้แข็งแกร่งขึ้นสักทีนะครับ ไม่รู้ว่า ระหว่างได้ อาวุธหลักก่อนกับ ปลดระวางก่อน อะไรจะมาก่อนกันนะครับ <coughs> นี่แค่ดันทางผ่านทำไมมันรู้สึกยุ่งเหยิงจังเลย ถึงจะไปดันทางผ่านก็ไม่ได้แปลว่าจะผ่านไปได้ง่ายๆสินะ ไม่น่ามีอะไรซ่อนเนาะ คิดว่า ทางผ่านแบบนี้ โอเค ได้เวลาขึ้นไปชั้นต่อไปสักทีนะครับ นี่น่าจะเป็น ไอสัตว์ประหลาดที่กินหัวเหลืองเข้าไปหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด ห้องนั้นมีสัตว์ประหลาดอยู่นะครับ โรงเรียนเวทมนต์ชั้นที่3
นั่นมัน ประธานนักเรียนอย่างนั้นเหรอ ตายหาแล้วหรือยัง
เร็วเข้าฟลาวี่รีบหิวเขาเร็วเข้า
หิวแรงมันตดแมว
คือ พวกข้านะเจอเจ้านอนสลบอยู่น่ะฟลาวี่ก็เลยไล่คาถาเวทมนต์ฮิวให้
ไม่มีนอกจากเจ้าที่นี่ข้าคิดว่าน่าจะแตกกันไปหมดแล้วแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ๋อ โธ่โธ่โธ่ การสืบค้นล้มเหลวเหรอ ฮะ
อะไรเนี่ยแต่ทำไมอยู่ไฟดับได้ล่ะ นี่เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ย ฮะ
งั้นก็แปลว่า กูว่าละ เฮ้ย
อะ จะว่ายังไงนะ
กูไม่รู้ไม่อยากรู้ด้วยอยากรู้ไปถามมันเอากูไปละ
เวทให้วิ่งก็คือวิ่งอะนะ ทุกคนหน้าไม่สู้ดีแล้วแต่ละคน จะไม่มีใครโดนกิน โดยเฉพาะฟราวี่
ฟราวี่
ฟัก
ลุกขึ้นสิลุกขึ้นแล้วยายบ้านี่ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ รับไป
เฮ้ยฟราวี่ไม่ไอ้เวนนี่เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้เราชิบหายกันหมดแน่ วิ่ง
สามารถกลับไปหาได้ไหมวะ แล้ว โซฮีกับฟราวี่ คือวิ่งขึ้นไปแล้วใช่ไหม สามารถลงกลับไปดูได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอ๋อไม่ได้จังหวะนี้คือเนี่ยตัวรอดอย่างเดียว
กูว่ามันคงไม่ตามมาแล้วล่ะนะ เจ้ากำลังมองหาพญาวานอนอยู่หรือเปล่าไม่สิฟราวี่อยู่นะฮะใช่ไหม โอ้ ในที่สุด มึงก็ติดต่อได้สักทีนะไอ้เวนดีมากเอาตอนนี้พญาวานอนตายไปแล้ว ชัดเจนว่าอีพญาวานอนถูกสัตว์ประหลาดนั้นแดกเข้าไปแล้วพวกเรารอดมาได้ ก็หวุดหวิดมากพอแล้ว
มันทะลุกำแพงได้มันว่องไวมาก มันทะลุกำแพงได้ โซฮีแม่งพูดไม่รักษาน้ำใจฟาวี่เลยนะครับแต่ก็น่าจะเหมาะกับ character ของมัน ที่ผมพากให้มันอยู่นะ
แล้วมันน่าจะเคลื่อนที่ได้เร็วประมาณ20 เมตรต่อวินาทีได้มั้งอะนะฮะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันเกลียดแสง เดี๋ยวก่อนนะ มันกลัวแสงเหรอวะเฮ้ย ถ้าเราปิดไฟทุกดวงในชั้น3แล้วเหลือห้องไว้แค่ห้องเดียวล่ะมึงคิดว่าไงวะ จากนั้นน่ะเราก็จะล่อมันเข้ามาแล้วก็กระทืบมัน แต่ว่าถ้าเกิดเปิดไฟขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายแม่งก็บินโฉบไฟดับอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะระหว่างที่กูกับฟาวี่กำลังไล่คาถาหรือเตรียมคาถานะให้ไฟไม่ดับอะระหว่างนั้นอะมึงไปเปิดไฟทีนะไอเวน ข้าก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่าจะช่วยเหลือพ่อไอ้พี่มึงได้หรือเปล่า แต่ยังไง ก็จะลองก่อนแล้วกันนะ
แม่งดับ อู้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  มีเวลาอยู่สินะ ผมว่าเปิดไฟก่อนน่าจะโอเค ตรงนี้มันมืดใช่ไหมวะ ใช่ละ ไวเหลือเกิน มีถือไฟอยู่ไม่น่าเป็นไรมั้งมันไม่แน่กล้าหรือเปล่า กูมีไฟกูควรจะสว่างสิฮัลโหล แม่งอย่างไวเลยนะครับ เชี่ย
これぐらいお手の物よ。
นอกจากต้องมาคอยระวังไอ้ตัวโฉบไปโฉบมาแล้ว ตรงนี้สว่าง ใส่แท่นศิลาได้ตรงนี้น่าจะมีคอสตูมสินะ อะไรวะเนี่ย อะไรอีกแล้วเนี่ย ดอกไม้กินคน What? คุณจะคุยก่อนใช่ไหม ไม่ นี่มันไม่พอ ว่าไงนะหยุดกิจการสักพักงั้นเหรอ แต่ถ้าเจ้ายอมมาเป็นผู้ช่วยข้าแล้วก็ อาจไม่ต้องหยุดกิจการก็ได้ อะไรวะ ช่วยเหลือแม่มดเพื่อสร้างยาสูตรพิเศษ อย่างแรกไปหาเนื้อกิ้งก่ามา ถ้าไม่รีบหามาแล้วก็เขาจะใส่เสื้อเจ้าแทนเอ้ยแม่งเลยไม่น่ารีบไอ้นี่เลย นี่กูว่างขนาดนี้เลยเหรอ ดูดวงตาสดใหม่นี่สิยอดเยี่ยม ต่อไปข้าต้องการเชื้อราตาแดง เจ้าสามารถหามันได้จาก ที่ที่เติบโตเต็มที่มานานแล้ว เหมือนกูว่างมาก กลิ่นนี่มันหามาได้อย่างถูกต้องเลย วัตถุดิบสุดท้ายก็คือดอกไม้กินคนที่อยู่ตรงมุมนั้น ระวังล่ะ มันจะตื่นขึ้นมาถ้าได้กินของอร่อย คือมันจะแดกกูก็ได้ใช่ไหม อันนี้คือมันนอนอยู่ใช่ไหมโอเครอด ฟิว ในที่สุดก็เตรียมพร้อมทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว ภารกิจสุดท้าย ใส่วัตถุดิบทั้งหมดลงไปในหม้อเร็วเข้า ใส่อย่างป่าเถื่อน โพชั่นกากๆหนึ่งอัน กลิ่นแบบนี้สีแบบนี้สุดยอด ที่จริงข้าตั้งใจจะให้น้ำยาห่วยๆแล้วก็ไล่เจ้าไปซะแต่ว่า ข้าเห็นพรสวรรค์พิเศษในตัวเจ้า ถ้าเป็นเจ้าแล้วก็คงจะฝากฝังตำราลับนี้ไว้ได้ อะไรอ่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้หากต้องการชีวิตรอดในดันเจียนตำราอาหารราชาอาหารประหลาดมือใหม่ สูตรอาหารเจ๋งๆที่ใช้วัตถุดิบประหลาดวัตถุดิบหลากหลายเขียนเอาไว้ ถ้าพยายามอย่างต่อเนื่องแล้วก็เจ้าจะทำอาหารที่ดีกว่านี้ได้ ไหนวะ ได้ใช้ใช่ไหม มันมาทำอย่างอื่นได้อีกใช่ไหม ถึงจะเห็นแบบนี้ก็เถอะแต่นี่คือน้ำยาที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าในขวงสอบเลยนะ ทำไมวะ คือน้ำยาอีหยังวะ มืดอีกแล้วถือไฟอยู่มึงควรจะสว่างสิวะ ดีนะมันโฉมไม่บ่อย อ๋อ
เยี่ยมไฟมาแล้ว รีบไปเปิดต่อเร็ว
มาโผล่ตรงไหนวะเนี่ย กำลังไล่คาถาให้ไฟไม่ดับอยู่ สินะ เราไปเคลียร์ตรงนั้นมาแล้วใช่ไหมต่อไปต้องข้างล่างเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ลองคุยหน่อยไหม
ฮัลโหลมึงเปิดครบแล้วหรือยังไง ฮะ ไม่มีเวลามาโอ้เอนะไอ้เปรต
อ๋อพูดเหมือนเดิมเหรอ โอเคโอเคครับจะเปิดไฟให้หมดครับ ห้องที่มืดที่สุด
怖い敵。
ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดมีคนในทีมกูโดนโฉบไปมันจะเป็นยัง ตายเลยไหมวะ ไม่หาคำตอบดีกว่า อาจจะไม่คุ้มกัน อะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไร อย่างวะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาก็ได้ เปิดไฟก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน มาเรียนมึงยิงไม่ถึงเหรอวะ มาเลย อู้เกือบไป
เท่านี้ก็ครบแล้วไปกระทืบไปสันขวานั่นกันดีกว่าไป
อ่าฮะ สว่างหมดแล้วทะเลถลายได้ เหลือตรงไหนบ้าง ที่ยังไม่ได้เคลียร์แบบ เรียกว่าไงดี เคลียร์ตั้งใจ ไม่ได้สอดสายตาดูเป็นพิเศษ แต่ตรงนี้คืออะไรวะ อ๋อ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วละครับ โอเค
ตอนที่มึงไม่อยู่นะข้ารู้จุดอ่อนมันเพิ่มอีกหนึ่งอย่างมันทะลุกำแพงไม่ได้เวลามีแสงสว่างเว้ย ถ้าเปิดไฟตอนนั้นล่ะก็มันต้องชนเข้ากับกำแพงนั่นแน่น่าจะทำอะไรมันได้บ้างนะค่อยกูว่าน่ะ ตอนที่พวกเราเปิดไฟเจ้าต้องช่วยตีมันเข้าใจไหมดึงความสนใจไว้พร้อมยัง
เออ เดี๋ยวนะ ขอเลือดหน่อย เจ็บหนักมาก หมายถึงฉัน โอ้โห
แม่งมาแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็รีบทำตามที่คุยกันมาได้เลย สวยพี่สวยเอานะไอ้สันขวานจังหวะนี้แหละมึงโดน
มารเงา เชี่ย โอ้แม่งโคตรเท่เลยว่ะดีไซน์ นี่คือตัวที่แดกทุกคนเลยนะ ดาบผนึกกูไปหน่อย มันจะคายทุกคนออกมาด้วยแฮะ
พี่ ฮะ ฟราวี่ นี่จะพูดเหรอ ขอบคุณพระเจ้าเจ้าปลอดภัย
พวกมึงสองตัวน่ะมีอะไรอยากจะพูดกับกูหน่อยไหม
ฮะพูดอะไรอ่ะนั่นน่ะสิ
มันมีไม่ใช่หรือยังไงคำนี้มันขึ้นต้นด้วยขอไข่นะ
ขอไข่เหรอขอตั้งหน่อย
ฮะ ไม่ใช่โว้ย
ถ้างั้นหิวหรือเปล่า
นั่นมันไม่ได้ขึ้นต้นด้วยขอไข่ด้วยซ้ำไม่ใช่หรือยังไงวะ
ล้อเล่นนะ แค่เขินที่จะพูดมันออกไปนะ thank you นะโซฮี ไม่ใช่นี่หว่า
เฮ้ย โอ้อีพยาวานอนคำตอบที่ถูกต้องก็คือขอบคุณยังไงเล่า thank you นะแม่งก็ได้ต่อเต่าไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เอ้ยแต่ช่างแม่งเหอะเอ๊ะแต่ว่าพวกเราเดินวนมาทั่วชั้นสามนะยังไม่เจอเฟรมแมวเลยนะเว้ย เฮ้ยดูจากที่เธอฝืนขึ้นมาเนี่ยอาจจะโดนสัตว์ประหลาดแดกไปเลยก็ได้นะคิดว่าไงวะ ต้องรู้ให้ได้เลยว่า มันทำอะไรอยู่น่ะ ทุกคนไปกันเถอะ
ราวิไปกัน ฮะ แล้วคนพวกนี้ล่ะ แค่หมดสติไปชั่วคราวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวปล่อยไว้ก็คงฟื้นขึ้นมาเองแหละนะ รีบไปดีกว่า เดี๋ยวไอ้เปรตนั่นจะด่าเราอีกก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
จริงเหรอ เอาละ เอ้ยว้าเบื่อว้าไปไหนอ่ะ ที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย เหมือนข้างหลังจะมีประตูพิเศษนะครับ ดันได้ดันได้ อ๋อ ปวดหัวเลย9 What the heck อีผีสองตัวนี้อีกแล้ว8โรราโรรา quest นี้อีกแล้ว จริงเหรอ มีแค่นี้จริงเหรอ ไม่ค่อยอยากเชื่อ อ๋อใช่ไม่ยังเข้าไม่ได้ปฏิโทลอร่าลอร่าเฟรดอีโรร่าอีกแล้ว อ่ะประธานนักเรียน ทุกคนปลอดภัยใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันฮะ โชคดีจริงๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างสัตว์ประหลาดล่ะ พวกเราจัดการมันไปแล้ว สุดยอดพวกเจ้าทำสำเร็จ ถ้าเจ้ากำลังหาเบาะแสอยู่แล้วก็ลองมาที่ชั้น5ดูสิ ข้าได้ยินศาสตราจารย์เฟรเมตพูดว่ามันอยู่ชั้น5น่ะ ไม่มีข้อมูลอื่นแล้วเหรอมันช่วยได้มากเลยล่ะ แต่ข้าก็ดีใจนะที่ช่วยพวกเจ้าได้บ้าง ข้าจะไปดูแลพวกที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็จะลองไปที่ชั้น2ที่เจ้าบอกดูแล้วกันนะ ข้าเชื่อว่าพวกเจ้าจะต้องช่วยโรงเรียนของเราได้แน่ ถ้างั้นฝากด้วยนะ ทุกคนตื่นได้แล้ว ฮะ ไปที่ชั้น2ประจำที่ตามบ้านของตัวเองซะเอาล่ะไปเลย เหลือแต่เฟรมเมดเฟรมเมียวอะไรนั่นแล้วนะครับนะ ชั้น5เลยนี่ชั้น3อีก2ชั้นเลยนะ อ่ะแต่จบดันพอดีว่ะ อ๋อไอเงานี่เอง เข้าใจแล้ว อ๋อในภาพเป็นฟาวี่กับลาวี่โดนแดกด้วยนะทุกท่าน ไม่ได้สังเกตมาก่อนเช็คเวลาสิ24 นาทีเหมาะสมนะครับนะงั้นขอจบ part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ